บ่ได้ดอกไข่เน่า <laughs> ไข่เน่า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคน เมื่อนี้ก็มากินข้าวอยู่ทงหน้าคือเก่าแหละ มาเลี้ยงงัวแหม กินข้าวแบบลูกทุ่งเลยพี่น้อง โอ๊ย ไข่ ต้มปลา อันต้มปลาสิเบิดแล้ว มาเด้อจ้าพี่น้องมากินน้ำอีหลาเด้อ
เอามาเอาส่งมาก่อนเอาละ
ต้มปลากินข้าวสดอยู่ในทงหน้า
หืม
อืม
แซ่บ
อืม หมา ให้คนกินก่อน
เอาไป
มาแล้วจ้ะ มากับลูกสาว มาเลี้ยงงัว
ไม่เห็น
มากินเขาอยู่งัว ต้มปลาดุก เนาะ ลืมแบ่งให้ลูกสาวนำ
กินเขา
มาเด้อจ้ะ
วีมันเปิดหนังบ่ได้
สดน้อยๆ ไม่ได้สดหลาย
เอาโทรศัพท์
กินไข่ก่อน ไข่กับไข่ยังดอก มาเด้อจ้าผู้ใดบ้านได้กินข้าวกินน้ำโอ้ยไข่กับไข่เน่าเหรอพี่น้อง
นอนแล้ว
ไข่เน่าเด้อพี่น้อง ไข่เน่าแหม โอ้ย โอ้ยกินบ่ได้ดอกไข่เน่า ไข่เน่าโยนในหมาก่อนเด้อ โยนในหมา ป๊อกเท่านั้นแล้ว กินแล้วบ่ลูก
บ่กินบอก
เน็ตรูดบ่
นี่มันบ่ถึงนี่มันถึงจะไม่ได้ขีดเดียว
งัวก็บอกงัวก็อยู่ดีดีพี่น้อง
บ่ตกใจ
มาเด้อ
นั่นเห็นปะ
เขาอยู่ป่า อยู่หน้า ป่าอยู่ข้าอะไร หมดแล้วเด้อพี่น้อง ขอหมดแล้ว ไข่เน่าไหม โอ้ยพี่น้องเอ้ย มาเลี้ยงงัวเนาะธรรมศาสตร์ มวน อันผู้ใดเฮ็ดงานกับ อยากไม่เลี้ยงงัวแบบนี้คือกันเลยเนาะจ๊ะแต่ว่า เงินมันบอกเขาบัญชีติ เงินบอกเขาบัญชีเนาะ ก็อยู่ทงหน้าคือเก่าใช้ชีวิตอยู่เดือนทงหน้า
อือ อิ่ม เปิด
ขอหมดแล้ว
ว่ะ
มาเลี้ยงงัวช่วงนี้บ่ทันได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา กะ มาเลี้ยงงัวได้ ปล่อยบ่ต้อง กังวลเลยแล้วก็นอนเว้นได้บ่เท่านี้กินข้าวแล้วแล้วก็นอนได้บ่เท่านี้ มาเลี้ยงงัวกันสองคนกับลูกสาวลูกพี่สาวเนาะจ้ะ แล้วก็หมาอีกเป็นปุ่มหนึ่ง หมาหาหกโตหมาน่ะหมาหลายโพด
อุ้ยนิ้วหน่อย
เขาหมดแล้วอิ่มแล้วติ งัวกับมีกับ30เกือบ30โตเนาะจ้ะ เลี้ยง4 โมง 5 โมงก็ไรเขาเฮือน ก็มีความสุขอยู่แต่ว่าเงินบ่เขาบัญชี แต่ทุกคนก็อยากได้แบบนี้เนาะจ้ะอยากได้แบบอยู่แถบธรรมชาติเนาะจ้ะ
เฮ้ย อืม อืม อืม
ชีวิตมันก็ม่วนดีได้
กูกินข้าวบ่อิ่มแล้วอืม
กินเสร็จแล้วก็นอนบ่เท่านี้งัวก็ไปบ่นี้ตื่นขึ้นแล้วก็ย่างนำหางัวได้บ่เท่านี้เนาะจ้ะ
นอนเว้น <laughs> เหมือนบอกนิทานให้เขาฟัง
<laughs> อันซ้ำเว้าให้พูด อันนิทานให้ฟังว่าซั่นลูกสาวว่า อันเดี๋ยวพ่อสำเนียงอาจารย์หน่อยอิ่มแล้วเนาะจ้ะลูกสาวก็เขินกินข้าวบ่ลงอยู่ <laughs> ก็ขอตัวไปก่อนแล้วจ้ะเนาะสวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเนาะ
เอามันตลกอีหลีได้แม่
พ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า